สวัสดีทุกคนเรากลับมาแล้วหลังจากที่เราไม่ได้โพสต์อะไรเลยมาตั้งนาน เพราะว่าเราติดเกมอะนะ แต่ว่าเราก็เพิ่งมีคลิปใหม่ล่าสุดก็คือเปิดตัวชุดใหม่ไป ดังนั้นหลายคนได้ดูคลิปนั้นไปแล้วก็คือเรามีหางงอกมาดังนั้นเราจึงคิดว่าเราควรจะมาสอนวิธีการทำหางแล้วก็หูเวอร์ชั่นอัปเกรดดีกว่า ซึ่งตอนนี้จะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมสองอย่างก็คือหาง โดยเราจะให้โหลดให้เลือกโหลดเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน มีเวอร์ชันหนึ่งอันนี้คือเวอร์ชันที่เราใช้ แล้วก็มีเวอร์ชันอีกอันหนึ่งที่เราไม่ใช้ <laughs> แต่เราเห็นว่าเวอร์ชันเนี้ยมันมีหูด้วยสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มน่าจะใช้ตัวนี้น่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่ามีทั้งหูแล้วก็หาง แล้วก็เราสามารถโหลดได้เลย ก็คือต้องล็อกอินก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดมา อ่ะแต่เราจะใช้ตัวนี้ ไม่ใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค อ่ะ แล้วก็โหลดกันเลย แล้วก็เราจะมีตัวที่สองที่โหลดด้วยก็คือตัว Vroid Hair Merger ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าเราก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้จักกันแล้ว ก็คือมันเป็นตัวผสมผมสองผมเข้าด้วยกันอ่ะนะ ก็คือเราจะมีทรงผมของเราที่เป็นทรงผมธรรมดา แล้วก็เป็นทรงผมที่เป็นหูหมาป่าและหางหมาป่า มันเป็นจิ้งจอกแหละ แต่เราจะเรียกหมาป่าจะสับสนกันบ้างก็เอาเถอะนะ แล้วก็เราจะสองอย่างเนี้ยมารวมกัน เราจะได้เป็นทรงผมใหม่ เพราะว่าตัวโปรแกรมมันไม่มีให้ผสมอะนะ เราก็ต้องใช้โปรแกรมนี้ เดือนประมาณเดือนตุลาคม vroid อ่ะจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็เดี๋ยวรอติดตามดู มันน่าจะมีอะไรสะดวกขึ้นเยอะ โอเค เราก็โหลดตัวนี้มาปุ๊บ โอเค เราจะ assume ว่าเราโหลดไปแล้ว วิธีดาวน์โหลดก็กดตรงนี้ เออกด Asset แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ อ่า เราโหลดมาแล้ว เราก็จะไม่กดโหลดให้ดูนะ อ่า ขั้นต่อมาเราก็มาที่ Vroid Studio ได้เลย อันนี้เป็นโมเดลใหม่ของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ แต่ว่ามันเหมือนเขาบอกว่ามีเงื่อนไขให้ใช้เยอะขึ้น แต่ว่าถ้ามาใช้เป็น VTuber ธรรมดาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่เหมือนจะแบบทำขายอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ โอเค ให้มาที่ทรงผมนะ มาตรง Hair Editor แล้วเราก็ สมมุติว่านี่เป็นทรงผมที่เราต้องการใช่ไหม เป็นทรงผมที่เราเลือก โหเพื่อเทียบเลย เราก็กด Save as Preset เราก็เราก็จำชื่อเลข อันนี้มันเลขก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยว กด Save ปุ๊บไอ้ผมที่เราเซฟเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะ อ่าจำไว้ อันนี้คือทรงเรา กด save แล้วใช่ไหม ก็จำไอ้ตัวนี้ไว้ แล้วก็เรามาเปิดที่โปรแกรม vroid Hair Merger ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะบอกว่า เรามี Hair Preset เซฟไว้ที่ไหน แล้วก็จำตรงนี้เอาไว้ ส่วนใหญ่มันก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเราไม่ไปสัมผัสอะไรมัน ปล่อยให้มันเป็นอย่างที่เราเป็น แล้วมันจะมีให้เลือกไอ้ตัวนี้ อันนี้คือของเราที่เพิ่มมา แล้วเราก็ต้องเลือกอีกตัวหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันที่เราโหลดไอ้ตัวนี้มา เห็นปะไอ้ตัวหูแมวหางหมาป่าไอ้พวกนั้นน่ะ อ่า แต่เราจะเอาไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตัวที่เราดาวน์โหลดมาไปใส่ได้ไง เราก็เปิดโฟลเดอร์นี้ที่มันบอก แล้วก็แตกไฟล์ใส่เข้าไป อ่ะ มันจะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ แล้วก็ลากใส่ไปได้เลย แต่จะเปิดยังไง ถ้าเกิดแบบไม่เปิดทีละตัวแบบไม่เปิดตึ๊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 ดตามนี้แล้วว่ามันยาว ฉะนั้นเราจึงจะบอกวิธีลัดให้ ขั้นแรกให้พิมพ์กดตัวนี้สายล่าง แล้วพิมพ์ว่า run หรือกดปุ่ม Windows แล้ว R บนคีย์บอร์ดก็ได้ run ที่แปลว่าวิ่งอ่ะ อ่ะ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พิมพ์ก๊อปก๊อปคำสั่งตามที่เราบอกไป อยู่ใต้คำอธิบายคลิปก็ มันจะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็เข้าไปแล้วก็กดโอเคปุ๊บ มันจะมีโฟลเดอร์เด้งมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ แล้วเราจะสังเกตว่ามี preset มากมาย เราก็เพิ่มเข้าไป ลากใส่เข้าไปไอ้ตัวเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์อันเก่าก่อน เดี๋ยวมันจะมึนหัว ก็คือเมื่อกี้อันล่าสุดของเราเป็นหกหนึ่งนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ห้าเก้า ลงท้ายห้าเก้า อ่ะไป เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็เลือก น่าจะยังไม่อัปเดตต้องปิดเปิดใหม่ก่อน เดี๋ยวเราปิดเปิดใหม่ก่อน โอเค เราปิดเปิดใหม่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก ที่จริงจะไหนก่อนหลังก็ไม่น่าสำคัญเท่าไหร่มั้ง แต่เราจะเลือก ตัวหูหมาป่าเป็นอันแรก แล้วก็เลือกอันที่เราเซฟเป็นอันที่สอง แต่เราว่ามันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ อ่า แล้วก็กด merge ได้เลย merge ปุ๊บมันจะขึ้น แล้วก็โอเค ปิ้ง ก็คือเซฟแล้วแล้ว เซฟเรียบร้อยแล้ว เราจะเซฟไปที่ตัว หกสิบเอ็ด แต่ว่าเวลาเรา import ขึ้นมา ต้อง import ตัว หกสิบเอ็ด อ่า แล้วก็มาที่ตัว vroid Studio ของเรา ที่เรากดปิดแล้วเปิดใหม่ ตามนั้นแหละ มาก่อน อ่ะ พอเราเปิดใหม่แล้วใช่ไหม แล้วก็มาที่ Hair Editor แล้วเราก็เลือกตัว หกสิบเอ็ด แล้วก็เลือก import from preset อ่า แล้วมันจะค้าง แล้วมันจะโหลดนิดนึง มาเรียบร้อยแล้ว หางแล้วก็หู โอ้โห มีสีม่วงให้ด้วย อ่า เราก็สามารถทำการเปลี่ยนสีได้ ด้วยการคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะโผล่ที่โลกใหม่ของมัน อ่า อันนี้น่าจะเป็นหูด้านใน น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนสี เอาเป็น อันนี้ก็เป็นหูด้านนอกใช่ไหม อ่า เหมือนจะเป็นหูสองชั้น อันนี้จะเป็นตรงสีขาว อันนี้ด้านนอกเป็นตัวเฉด อ่า ก็เปลี่ยนตามนี้ ถ้าจะเปลี่ยน texture ก็กดตรงพวกนี้เอาก็ได้นะ เนี่ย เห็นไหม ได้เหมือนกัน มันก็จะตรงกับ texture สีผม อ่า เราไม่รู้มันใช้อันไหน เอาเป็นว่าอันนี้แล้วกันดูดีสุด <laughs> ถ้าไม่รู้ไหนก็เอาอันที่ดูดี อ่ะ มาที่หางบ้าง เราสามารถคลิกเป็นกรุ๊ปเลยก็ได้ครับ ไปกดแยกทีอันมันจะนานหน่อย แต่บางทีไอ้กดตรงเนี้ย แล้วมันกดแล้วมันเปลี่ยนสีไม่ได้อะ เราก็ต้องกดเข้าไปข้างในทีละอัน เออ มันเหมือนจะเป็นบั๊กของมันอะ อ่ะ แต่ถ้ามันไม่บั๊กเราก็กดเปลี่ยนได้เลยเนี่ย ลากเปลี่ยนเอาทีละอันทีละอัน โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว แล้วว่าหางสีมัน สีมันสดไปนิดแต่ อ๋อ เรามีอีกสีหนึ่งปะ ลองอันนี้ดิ อันนี้น่าจะ safe กว่าปะ ได้รู้ว่าไม่ต่างกันเลย มันก็ดูโอเคนะ ใช่ไหมทุกคนว่าโอเคไหม เราว่าดูโอเค มันก็โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือเราได้หูกับหางแล้ว ถ้าต่อมาให้เราเช็คว่ามันมีกระดูกไหม แต่เราว่าตัวนี้น่าจะมีกระดูกมาให้แล้ว ก็คือมาที่ bone ปุ๊บ มันจะจะจัดบอกให้ว่าจะมีกระดูกตรงไหน อ่า อันนี้ตรงหู นี่หู อันนี้ก็หางใช่ไหม อ่า อันนี้คือเขาจัดกระดูกมาให้แล้ว ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับทำอะไรกับมัน แล้วก็ปล่อยไป เราอาจจะแบบทดลองทดสอบก่อนก็ได้ว่าหูกับหางโอหรือทรงผมอะไรพวกเนี้ยมันโอเคไหม แล้วก็ มาที่ Camera แล้วเราก็ลองทดสอบ Pose and Animation ใช่ไหมเลือกอันที่สามแล้วดูอันนี้ก็ได้นะกดเอานี้เอา เห็นปะถ้ามันขยับโอเคก็โอเค แต่ว่า สังเกตว่าในโปรแกรมอะหางมันจะยังไม่เรียบร้อย ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ว่าต้องเอาเข้า Unity ก่อน หางเราก็เป็นเห็นปะหางมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่แค่ให้รู้ว่ามันขยับก็พอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเชื่อมมาทีหลังก็ได้ เราก็มาดูที่หู หูขยับโอเคไหมชอบไหม ถ้าชอบก็โอเค หรือจะมาที่ pose แล้วก็ดัดเองก็ได้เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่างที่บอกไปว่า หางมันยังไม่นิ่งเห็นปะหางมันติดกับทรงผมอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปแยกเอา ซึ่งในการที่เราจะไปแยกก็ต้องไปแยกในโปรแกรม Unity ก็คือต้องไปดาวน์โหลดเพิ่ม อ่ะ แต่เราต้องเซฟ ตัวโมเดลเราออกมาก่อนให้เป็นไฟล์ วี อาร์ เอ็ม ก็คือมาที่ Camera แล้วก็ Export ตรงนี้สำคัญนะให้ คลิกตรง Material Reduction แล้วก็ ดูตรง Combine Hair Mesh ต้องเซตแบบนี้นะ ติ๊กออก ห้ามติ๊กนะ ถ้าติ๊กปุ๊บมันจะรวมเป็นก้อนเดียวแล้วเราจะจับคู่มันไม่ได้ ดังนั้นเราต้องติ๊กออก แล้วเราก็เลือก Export พอเรา Export ปุ๊บนี่เราตั้งชื่อ แล้วก็ชื่อคนแต่ง แล้วก็เวอร์ชัน เวอร์ชันไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่า ทำแล้วทำแล้วจะดีกว่า ว่าเราได้เวลาแก้อัปเดตอะไรเงี้ย เราจะรู้ว่าเราทำเวอร์ชันไหนไว้ อ่า แล้วก็เขียนไป ถ้าเกิดเราทำไว้ใช้คนเดียวไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจก็ได้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะ โอเค แล้วก็โอเค แล้วเราก็เลือกเอาว่าเซฟไว้ที่ไหนแล้วก็จำให้ได้ อ่า แล้วก็ต่อมาเราก็มาโหลด Unity Hub ก่อน Unity Hub จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เรากดปุ่มนี้ปุ๊บ เราจะได้มาเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือตัวเราสร้างไว้ไว้ละ เดี๋ยวเราสร้างโปรเจกต์ใหม่กันเลย ก็คือเราต้องติดตั้งเป็นตัว สองพันสิบเก้าจุดสี่จุดสามสิบ เอฟ หนึ่ง ก็คือเวลาติดตั้งก็กด add มาได้เลย ถ้าเกิดสมมติใครมาครั้งแรกแล้วมันจะแบบถามเกี่ยวกับเรื่อง license เราต้อง login ซะก่อนนะ แล้วก็ พอ login แล้วอ่ะให้เรา activate new license หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้ใช้โปรแกรมนานแล้ว license มันหมดอายุ เราก็ต้องมากดที่ตรงนี้อีกรอบ เราก็จะได้ license มาอะไรแบบประมาณนี้ อ่ะฮะ แล้วเราก็มาใช้ เราจะติดตั้งได้ แล้วพอเราติดตั้งแล้วเราก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวเรากด new ขึ้นมา แล้วกด 3d ตั้งชื่อว่า อะไรก็ได้ดังนั้นเราจะตั้งตั้งชื่อว่าไม่ตั้งชื่อใช่เลยนี่แหละค่ะอ่ะแล้วขั้นต่อมาเราต้องมาโหลดตัวเสริมซะก่อนอ่ะเดี๋ยวเรารออันนี้มันโหลดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาโหลดตัวเสริมกันโอเคระหว่างรอไอ้ตัวโปรแกรม Unity มันรันใช่ไหมเราจะมาโหลดสองตัวก็คือเป็นตัว UniVRM สุดที่รักของเรา มันจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราสามารถเอา วี อาร์ เอ็ม มามาใส่เข้าไปในอันนี้ได้ เพิ่งอัปเดต สอง วันที่แล้ว โอ้ my god ใหม่ล่าสุดมากๆ ดังนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็คงจะไม่รู้แล้ว ซึ่งมันจะบอกวิธีการติดตั้งอยู่ก็คือให้ import Unity in this order ก็คือให้โหลดอันนี้ แล้วก็โหลดอันนี้ติดตั้งตามลำดับอันแรกแล้วก็อันที่สอง แล้วก็จะมีตัวที่สองเป็นตัวอ่า bone weight transfer ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เหมือนกับโหลดในบูธก็ต้องล็อกอินก่อนแล้วก็ดาวน์โหลด ซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีๆ ตัวนี้จะให้หางของเราติดแน่นเหมือนกับใส่เทปกาวเลยทีเดียวค่ะขั้นแรกเรามาโหลดตัวนี้ก่อน อ่ะพอเราโหลดเรียบร้อยแล้ว เราก็วิโหลดนะก็กดคลิกปาบ แล้วก็กดคลิกปาบ ติดตั้งตามลำดับนะ เอา จี แอล ที เอฟ ก่อน อ่ะ ให้เราลากใส่ ไม่ต้องลาก แต่ว่าดับเบิลคลิกก็น่าจะได้ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ดับเบิลคลิกปุ๊บ แล้วมันจะมีให้กดติดตั้งอยู่ที่ซ้ายบน แล้วก็กดติดตั้งไปที่ซ้ายบน อ่ะ import นี่ บางทีจอไอ้ซ้ายบนมันจะโดนอะไรบัง แล้วก็เคลียร์หน้าจอให้โล่งๆก่อนก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นชัดๆ โอเค พอเสร็จแล้ว ก็ให้กด accept all แล้วก็รออีกรอบ โอเค พอมัน thank you แล้วเราก็กด close ได้ แล้วเราก็มาติดตั้งอันที่สอง อ่า เป็นตัว UniVRM ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย import เข้าไป โอเค พอเรา import เรียบร้อยเราจะสังเกตว่าด้านบนจะมีตัวใหม่ขึ้นมา แต่ว่าเรายังไม่เสร็จ เรายังมีตัวกระดูกอีกตัว อ่ะ ติดตั้งตัวกระดูกดาวน์โหลดมา อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือติดตั้ง แต่ว่ารอบนี้มันมาเป็น zip ใช่ไหม เราต้องแตกไฟล์ก่อน แตกไฟล์ก็ลากไอ้ตัวนี้แหละ Unity Package มาหน้า Desktop ซะเลย แล้วก็เหมือนเดิม ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ import เข้าไป แล้วด้านบนจะมี tool ขึ้นมา ก็คือตัวนี้แหละ อ่า ขั้นต่อมาแล้วก็เอาโมเดลของเราลากใส่เข้าไป แต่เราแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ตัวละครก่อน มันจะได้ไม่ดูวุ่นวายให้คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็กด create folder ก็ช้า อันนี้คือย่อแบบสุดๆแล้ว อ่า สมมุติว่านี่คือไฟล์โมเดลที่เราทำเมื่อกี้นะ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ลากเข้าใส่ตรงโฟลเดอร์ชาได้เลย เห็นไหมลากใส่เลย คลิกค้างแล้วก็ลากมา แล้วก็รออีกสามปีน่าจะเสร็จ โอเค แล้วก็ import เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือครบสามปีแล้วนั่นเองหวังว่าหวังว่าทุกคนจะได้รับปริญญาแล้วก็เรียนจบกันหมดแล้ว อ่ะ เราให้เรามาที่ตัว โมเดลของเราจุด prefab prefab อะไรสักอย่าง เราก็กดลากใส่เข้ามาได้เลย ใส่ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวก อ่ะเราลากใส่ตรงนี้กัน เพราะว่ายังไงก็ขึ้นด้านซ้ายอยู่ดี แล้วเราก็ได้โมเดลของเรามาอยู่ใน Unity เรียบร้อย ที่เรามาที่คลิกตรงนี้ตรงโมเดลของเรา แล้วเราเลือกตรง เดี๋ยวเราปรับหน้าจอ อ่ะเลือกตรง prefab แล้วกด Open เราจะได้ตัว อย่างนี้มา เราก็จะพบว่า ว้าว มีอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย ให้เรา มาตรงแถวแถว head แล้วเราก็หา หา joint hair joint ที่เป็นหางของเรา ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ล่างสุดอ่ะ อ่ะ นี่ อันนี้คือ hair joint ล่างสุด เดี๋ยวเราย่อ เห็นปะอันนี้จะเป็นข้างบนหัว อันนี้จะเป็นหางก็จะเป็นตัวนี้ แล้วให้เราเอาใส่ล่างสุด ใส่ล่างสุดคือตรงไหน ตรงดูตรงอ่าตรง upper leg อ่ะ อ่า แล้วก็ลาก ลากมา แล้วก็เล็งให้ดีนะ มันต้องอยู่ด้านข้างแบบ แบบประมาณนี้ อันนี้คือโอเคแล้ว แล้วก็ เสร็จไปแล้วขั้นหนึ่ง แล้วขั้นต่อมาให้เราหา เอ่อ หาหางว่าอยู่ตรง hair ไหนบ้าง แล้วก็หาเลย อ่ะ แล้วก็เลื่อนหาดู แต่เหมือนจะมีเยอะมาก อันนี้หู อ่า ตั้งแต่ประมาณ เก้าสิบสี่ โอ้ ยาวเหยียดเลย โอเค ตั้งแต่ เก้าสิบสี่ ไปนะ แล้วว่ามันคงจะเป็นอะไรที่สนุกมาก ขั้นต่อมานะ เราก็ให้ใช้โปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ไม่ใช่โปรแกรมส่วนเสริม Bone Weight Transfer อยู่ตรง Tool ด้านบน แล้วก็กดมาปุ๊บ มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งไม่ต้องตกใจ อันแรกให้ใส่ hair ไป อ่า hair ที่เป็นหางตั้งแต่เริ่มต้น แล้วต่อมาจะเป็นใส่หัวแล้วก็เอว หัวคืออันไหน หัวคือ head อ๋อ นี่ อันนี้คือ head เห็นปะ ที่จริงเราสามารถพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ พิมพ์ว่า head อ๋อ ไม่ มันตายไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้มันเป็นบั๊กอะไร ต้องปิดเปิดใหม่ แต่ว่าเราจะช่างมันแล้วกัน เราลากใส่เอาก็ได้ เพราะที่จริงมันจะสามารถแบบพิมพ์ปุ๊บแล้วก็กดเลือกเลยก็ได้เห็นปะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็กดที่ค้างแล้วก็ลากมาใส่ก็ได้ อ่ะ ใส่ head อันช่องที่สามให้ใส่ hip hip จะเป็นตัวนี้ แล้วเราก็ ที่จริงเราไปดูไกด์มาเขาบอกว่าให้เอาแค่ส่วนเดียวแล้วก็กดปุ่มนี้ปุ๊บ ด้านซ้ายล่างจะขึ้น success แล้วก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเราลองแล้วมันหางส่วนอื่นมันยังลอยอยู่ เราก็เลยมีแก้ของเรานะ เราก็เลยเอาเนี่ยใส่ให้ครบเลย ใส่กดเนี่ยแล้วก็ใส่ กด ใส่แล้วก็กดเนี่ยจนครบให้หมด <laughs> ให้หมดร้อยกว่าอัน แต่ไอตัวหางที่เราโหลดมามันไม่ถึงไงมันได้แค่สามสิบกว่าอัน แล้วก็ลากใส่ลากใส่แล้วก็กดไป อ่ะ สมมติว่าทำเสร็จแล้วหรือว่า เราไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะลอยป่ะ แต่ถ้าเกิดมันลอยก็ทำตามที่เราบอกก็คือ ลากใส่ช่องแรก กดลากใส่ช่องแรกกดให้ครบอ่ะ ให้ครบไอ้หางทั้งหมดอ่ะ อ่า มันจะได้ไม่มีปัญหา แล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหม เราคลิกตรงนี้ลูกศรกลับไปที่เดิม อ่า ตัวนี้ก็ปิดไป แล้วเราก็คลิกที่โมเดลของเรา ต้องคลิกก่อนนะ คลิกตัวบนสุดอะเราเลือก วี อาร์ เอ็ม ศูนย์ แล้วก็เลือก Export แล้วตอน Export เราก็ ถ้ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นให้เราคลิกบรรทัดแรก มันจะเป็น เจ พี ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็น eng แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อไป เวอร์ชันก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หรืออะไรก็ได้ ไม่ให้มันซับกัน แล้วเราก็กด Export แล้วเราก็เซฟไปได้เลย จำไว้ว่าเซฟไว้ที่ไหน เซฟไว้ที่ Desktop ก็ได้ ถ้าเกิดไม่รู้จะเซฟที่ไหน อ่ะ แล้วก็เซฟไปเลย โอเค พอเซฟแล้วเราก็มาลองทดสอบโปรแกรมกัน อ่ะ แล้วเราก็กดปิดใช่ไหม แล้วก็เซฟหรือไม่เซฟก็ได้ แต่เซฟไว้ก็ดีนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทดสอบกันที่โปรแกรม อ่า VSeeFace เป็นโปรแกรม VTuber หรือใครจะใช้ VMagic Mirror หรือว่า วี ยู พี หรืออะไรก็ตามสะดวกแล้วแต่คนใช้ ของเราใช้ VSeeFace อะนะ อ่ะ แล้วเมื่ออยู่กับโปรแกรม VSeeFace เราก็กด Add Avatar ถ้ามาครั้งแรก แล้วเราก็ตั้งค่ากล้องให้เรียบร้อย frame rate ก็ สามสิบ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็ไมโครโฟนที่เราใช้ก็เลือกเลือกไป แล้วเราก็เพิ่มไอ้ตัวเมื่อกี้เอา อ่า แล้วว่าเซฟที่ไหนก็จำให้ได้ แล้วก็โหลดเข้ามา อ่ะ ของเรามาแล้ว แต่ของเรายังใช้กล้องไม่ได้มั้ง เออ เราก็เลือกมั่วๆไปก่อน เพราะว่าเราใช้กล้องไม่ได้ เพราะว่ากล้องเราเปิดเป็นตัวเราไว้อยู่ แล้วก็ใช้ได้กล้องเดียว ขยับแค่ปากไปก่อน โอเค แล้วเราจะทดสอบยังไงใช่ไหม เรามาที่ General Setting แล้วเราเลือก Camera Position เลือกเป็น Custom พอเลือกเป็น Custom แล้วใช่ไหม เราก็กด Alternate ค้างที่อยู่บนคีย์บอร์ดอะมี Control Alternate เรากด Alternate แล้วก็คลิกขวา คลิกซ้าย Looking Mouse อันนี้คลิกซ้าย Looking Mouse นี่คือหางของเรา โอ้ไม่นะ เราไม่สามารถทดลองให้ได้ เพราะว่ามันไม่มีกล้องอะเดี๋ยวเราปิดตัวเราก่อนก็ได้ จะได้ทดลองว่ามันขยับได้ไหม ลาก่อนนะทุกคน โอเคเรามาแล้ว เห็นปะอันเนี้ย หางมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดเราว่าไปกดให้ครบมันก็น่าจะหาย หายบั๊กที่เราบอก ก็คือลากใส่ทีละเส้นให้ครบ ก็ขอให้ทุกคน สนุกกับการทำอันนี้แล้วกันนะ โอเค เราไปแล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วย ทำไมโมเดลนี้มันน่ารักกว่าโมเดลเรา เรารับไม่ได้ ฮะ ดูหูสิ โอเค เอาเป็นว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเราไปละ